สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับผานนะครับผานพวนนะครับ7 ใบ 26 นิ้วนะครับของไคเฮงหลีนะครับ ตัวนี้ทำสีใหม่นะครับ มีคัดท้ายครบนะครับ ตัวนี้สภาพโอเคครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทครับ ราคาต่อรองได้ครับ มีบริการส่งนะครับ ส่งฟรี100 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับสภาพสวยสวยเดิมๆนะครับ เก็บสีแล้ว ใบเดิมนะครับ แต่ว่าใบเต็มครับ 19,500 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ ใครสนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ เป็นผาน7ไคเฮงหลีนะครับ ใบ 26 นิ้ว ใส่รถรุ่น M นะครับ รถรุ่น M ครับ ก็ราคาถูกครับ มีตัวเดียวครับเพิ่งเข้ามาใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook ครับภูมินแท็กเตอร์และช่อง YouTube ภูมินแท็กเตอร์ครับโอเคครับฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ